สวัสดีนะทุกคน คือเราอะอยากตัดคลิปใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าเราจะตัดคลิปอะไรดี เราก็เลยถ่ายคลิปแบบช่วงเย็นของวันวันหนึ่งมา ใช่ แล้วเราก็เปิดประเดิมมาที่สลัด เราอยากจะบอกทุกคนว่าน้ำสลัดบีทรูทอร่อยมาก คือมันจะเป็นน้ำสลัดแบบสีชมพูรสชาติหวานๆ ใช่ แล้วมันทำให้สลัดกินง่ายขึ้น แล้วเราก็สั่งสปาเกตตี้เพสโต้มา คือในบรรดาซอสต่างๆใช่ไหม เราชอบเพสโต้ที่สุดแล้ว เรารู้สึกว่า คือมันมีความนัว มันหอม แล้วมันอร่อยมาก จุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยทุกคน คือเราไปดูคลิปพี่ช่องหนึ่งมา แล้วแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะตัดคลิป เพราะว่าพี่เขาดูแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเอ่ยใดมาก น้องเรา
เป็นไร
และก่อนจะออกมาจากร้านน้องเราก็กินพริกเข้าไปแล้วคือเผ็ดมากๆ
กินอะไรเข้าไป
เราก็เลยต้องออกมาซื้อน้ำข้างนอก และระหว่างรอน้ำนะทุกคนเราก็เติมลิป นี่เป็นยังไงบ้าง ซึ่งเมนูที่เราสั่งไปก็คือจะเป็นชาไทยยูสุนะทุกคน ใช่ ซึ่งเมนูนี้อร่อยมาก มันให้ความรู้สึกแบบ fresh เพราะว่ามันมีแบบเกากี้ มีเจลลี่ให้เคี้ยวด้วย และนี่ก็คือแม่เรา ก็คือนางดูชิลมาก แล้วมันก็มีงานอาหารญี่ปุ่นนะทุกคน แล้วก็ไปซื้อชิโอปัง แล้วก็ไปซื้อโอเด้งนะทุกคน คือมันจะมีถุงโมจิอันเนี้ยนะทุกคน ซึ่งมันอร่อยมาก เราชอบมากๆ น้ำซุปโคตรจะนัว แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเลือกซื้อ skincare กันนะทุกคน เนื่องจากที่มาสก์หน้าของที่บ้านเราหมดแล้ว แล้วเราเห็นรีวิวตัวนี้เยอะมากของ Skin Food แล้วก็หยิบมาอันนึง แล้วคือเราจะบอกมาของ L'Oreal ดีมาก แล้วทีนี้น้องเอามาลดราคาเราก็ต้องจัดปะ แล้วเราก็อยากมาร์กแบบหกชั่วโมงเราก็เลยหยิบอันนี้มา แล้วเราอยากซื้ออันนี้เพราะมันลดราคาถูกมาก แต่แม่บอกว่าผมไม่ได้แตกปลายก็ไม่ต้องซื้อหรอก
ก็ฉ่ำแบบ ว้าว
นี่เราก็จะได้มาเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน
แม่ของมันลดราคาเยอะมากเลยทุกคน
แล้วเวลาก็ทำการดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ก็คือคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยทุกคน เราแค่แบบอยากตัดคลิปเลย ใช่ แล้วมันตอนนี้ก็มืดแล้ว เราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะทุกคน นี่ก็เป็นชิโอปังที่เราซื้อมานะทุกคน คือมันฮิตมากๆในตอนนี้ แต่เราก็รู้สึกว่ามันเฉยๆ แล้วเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเลือกหนังดูก่อนนอนกัน ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้มากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลงบ่อยๆ แต่ว่าคลิปมันก็ค่อนข้างสั้นแหละ บ๊ายบาย